มีพ่อค้าร้านของเล่นคนหนึงบอกกับผมว่า ไม่เคยเห็นของเล่นกล่องไหนขายดีเท่าอันนี้มาก่อนเลย เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยนะฮะพ่อค้าคนนั้นเนี่ยเหมือนเขาจะขายของเล่นมา สิบยี่สิบ ปีเลยนะเขาบอกว่าเขาเคยขายร้านของเล่นหน้าโรงเรียน จนไปขายแบบในห้างในสะพานเหล็กเขายืนยันเลยนะว่าว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยณปี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยอู้มีแต่คนถามหานะครับ ขายดีมาก ไอ้ของเล่นอันเนี้ยมันคือที่แปลงร่างของ Mask Rider Decade นะฮะ เดี๋ยวไปดูฉากมันแปลงร่างกันก่อน
変身。
仮面ライダーディケイ。
คือ Mask Rider เนี่ยมันมีหลายตัวเลยถูกไหมครับ แต่ว่า Decade คนนี้เนี่ยไรเดอร์คนนี้เนี่ยเขาสามารถแปลงร่างเป็น Mask Rider ตัวอื่นๆได้ โดยวิธีการก็คือง่ายมากก็คืออย่างที่เห็นก็คือใส่การ์ดเข้าไปนะฮะเขาจะมีตลับการ์ดอยู่ ก็แหวกตลับการ์ดออกมา
変身。
เนี่ยโอ้อ่ะดูดูตรงนี้แล้วกัน มันจะมีการ์ดโอ้โห การ์ดเขาเยอะมากดีเคทเนี่ยไอที่ผมมีนี่คือน้อยแล้วนะเนี่ยสมมติคุณชอบคิบะก็เอาการ์ดคิบะใส่ลงไปในเข็มขัดนี้คาเมนไรเดอร์คิบะเออ แค่นี้ครับผมไรเดอร์มีก่อนหน้านี้สิบตัว ขอแค่มีพี่ดีเคทอันเดียวพร้อมการ์ดนะฮะ ก็สามารถเล่นได้หมด เอออะไรประมาณนี้มันเลยคุ้มมาก เดี๋ยวคลิปนี้เล่นให้ดูแบบทุกการ์ดเท่าที่กล่องนี้มันมีแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปไปดูการ์ดอีกชนิดหนึ่งบ้างนะครับ แต่ก่อนไปดูการ์ดอื่นครับ ดูที่เก็บการ์ดก่อนนะฮะ อันนี้ที่เก็บการ์ดนะครับ โชว์นี่ คือเปิดมาเนี่ย จังหวะเนี่ยเหมือนกับใน Mask Rider Decade อี พี ที่หนึ่งเลยนะ แบบเป็นซีนที่เขาแบบเปิดการ์ดออกมานะครับ เพื่อหยิบการ์ดแปลงร่างนั่นเองปึ๊บอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งไอ้สมุดเก็บการ์ดเนี่ยก็จะมีการ์ดไว้เก็บไรเดอร์การ์ดไรเดอร์ตัวอื่นนะฮะฟรึบนะการ์ดเยอะมากครับผม นี่เลยนะครับคือมันเล่นสนุกแน่นอนนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะไปดูการ์ดอีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการ์ดโจมตีเนาะก็คือแบบเป็นรูปดีเคทแล้วก็ถือดาบฟันชงเช้งมาเลยนะครับ
るかもしれないしな。
アタックライドスラッシュ。
วิธีก็เหมือนเดิมเลยครับ ใส่ลงไปครับ Attack Rider Attack ใช่ไหม Attack คือ Attack การ์ดโจมตีนั่นเองอ่าถามว่าโจมตีโจมตียังไงนะครับผมเขาก็มีอาวุธดิถูกไหมอาวุธของดีเคทก็คือสมุดการ์ดเนี่ยเออคือสมุดการ์ดนะครับ สามารถกด แล้วกลายเป็นอาวุธได้ครับ เห็นไหมมันกลายเป็นปืนนะฮะตอนแรกมันอยู่นิ่งๆเนาะแล้วก็อ่า just เอาปืนนะฮะ อ่ายิงได้นะครับแต่เสียงปืนมันมันเป็นเสียงปืนผสมเสียงดาบลองฟังดู มีเสียงปืนปุ้มแล้วก็มีเสียงดาบช่องเช้งแถมมานะครับและถ้ากดรัวๆมันจะเป็นปืนรัวๆได้นะครับ อ่าในเรื่องเนี่ยก็คือดีเคดเนี่ยมันมันมีซีนใช้ปืนยิงรัวๆเลยนะ ต่อไปนะครับเป็นดาบนะครับผมดาบนะฮะโอ้โหดาบยาวเฟื้อยเลยนะครับผมในซีรีส์ดาบยาวนะครับพอกลายเป็นของเล่นครับ ดูครับว่ามันยาวแค่ไหนครับ มันจะมีแง่งๆให้ซ่อนอยู่นะครับ แง่ง แล้วก็ดาบซ่อนอยู่ครับฟึบ ดาบเฮ้ยนี่นี่ดาบแล้วฮะ <laughs> เล่มเดียวกันปะล่ะ อันนี้ยาวเชียวอันนี้สั้นนะฮะก็อันนี้เป็นไซส์ของเล่นเด็กนะครับในอนาคตไม่สิหลังจากปี สองพันเก้า นะครับผ่านไปประมาณสิบกว่าปีเนี่ยมันก็จะมีดาบ ไซส์ยาวแบบยาวสมจริงมาขายเลยเหมือนกันนะฮะแต่ผมยังไม่มีนะฮะถ้าอยากให้มีก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะจะได้มีตังค์ไปซื้อนะครับโอเคพอกลายเป็นดาบก็จะไม่มีเสียงฟันดาบนะครับ คือเนี่ยโอ้โหคนทำของเล่นนี่เขาขี้งกมากเลยนะเขาไม่แยกเสียงดาบเสียงปืนออกจากกันมาให้นะครับ ครับประมาณนี้แล้วก็ฟันชงเช่งชงเช่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับลูกเล่นสุดเจ๋งแปลกใหม่ของของเล่นชิ้นนี้นั่นก็คือมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์หยิบการ์ดนะครับผมปกติของเอ่อของเล่นพวกเนี้ยเวลาเราหยิบการ์ดมันก็จะไม่มีเสียงเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเขาใส่ sound effect มาให้นะครับเดี๋ยวลองใส่การ์ดเข้าไปก่อนนะครับสอดเข้าไปนะครับ ฟึบ แล้วก็ลองหยิบการ์ดออกมาดูนะสมมุติเราเป็นไรเดอร์ดีเคด เหน็บเหน็บเอวเลยนะฮะจริงๆมันก็มีเข็มขัดดีๆให้แหละแต่เราใส่เอวเราไม่ได้นะครับเปิด book ออกมาฟึบแล้วหยิบการ์ดครับ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมฮะขออีกทีขออีกที เออเวลาเราหยิบการ์ดมันจะมีเสียงบึ้นบึ้นนะครับบึ้นบึ้นนะฮะบึ้นบึ้น เพราะว่าตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์เสียงอยู่นะครับมันจะมีสวิตช์ซ่อนอยู่เห็นไหมเห็นไหมไอ้ลายๆเนี่ย อ่าไอ้ลายๆเนี่ยครับผมสมมุติเราเอาการ์ดการ์ดเอาการ์ดการ์ดใส่เข้าไปนะครับ เวลาหยิบการ์ดเนี่ยมันจะโดนเซ็นเซอร์ เออการ์ดมันจะเป็นหนีบเซ็นเซอร์แล้วก็จะมีเสียงขึ้นด้วยนะฮะซึ่งอันนี้นี่มันสมจริงมากนะครับมามาดูเข็มขัดจริงๆจังๆซะดีนะฮะเอาหัวเข็มขัดประกบกับฐานนะครับผมฟึบนี่อันนี้เข็มขัดดีเคดนะครับกล่องนี้เซตนี้ครับแถมการ์ดสิบใบนะฮะตั้งแต่ไรเดอร์ปี สองพัน นะฮะก็คือไรเดอร์คูกะปี สองพัน อากิโตะ สองพันหนึ่ง ริวคิสองพันสอง ไล่มานะครับผมถึง สองพันเก้า เนาะมันจะมีสิบตัวการ์ดก็สิบใบซึ่งเข็มขัดกล่องเนี้ยนะครับผมนี่เป็นกล่องแรกสุดที่ดีเคดขายเนาะเขาจะให้การ์ดเป็นการ์ดกระดาษเคลือบพลาสติกมานะครับนี่การ์ดกระดาษเคลือบพลาสติกนะฮะซึ่งมันจะค่อนข้างไม่แข็งแรงนะครับมันจะแบบ ได้ยินเสียงไหมมันจะมีเสียงยิบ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 มันคือเสียงพลาสติกขอบเพเยอนึกออกปะ เนี่ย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 เออซึ่งเราจะไม่เล่นการ์ดกระดาษผสมพลาสติกนี้นะฮะเราจะเล่นการ์ดรุ่นใหม่นะที่แถมมากับเข็มขัดอันนี้คือพอมันขายดีเขาก็พัฒนาเนาะเปลี่ยนจากกระดาษเป็นพลาสติกอะไรเงี้ยครับผมเซตการ์ดที่เราจะเล่นก็เลยเป็นเซตการ์ดพลาสติกนะฮะเสียงมันจะให้เสียงที่เหมือนกันนะครับผมจะการ์ดกระดาษการ์ดพลาสติกเสียงที่เล่นออกมาจากเข็มขัดมันก็คือเสียงเดียวกันนะฮะเปลี่ยนการ์ดไม่มีผลพูดง่ายๆการ์ดดีเคดร่างแรกครับเริ่มจากหยิบการ์ดแบบนี้ครับ flip แล้วใส่ครับ แปลงร่าง นี่แปลงร่างเป็นดีเคดร่างหลักแล้วนะฮะแต่ยังไม่พอฮะเพราะว่าหนึ่งฟอร์มหนึ่งร่างเนี่ยมันขายของเล่นไม่ดีนะฮะ อ่ะก็ต้องเปลี่ยนการ์ดไปเรื่อยๆครับผม ใบต่อไปเป็นอากิโตะผมไม่ได้เรียงตามลำดับความเก่าเลยเด้อนะผมเรียงตามในเรื่องเนาะในเรื่องเนี่ยการ์ดใบที่สองที่ดีเคดใช้เนี่ยก็คือแปลงร่างเป็นคาบุโตะใส่การ์ดคาบุโตะเข้าไปครับ เสียงมันจะไม่เหมือนเข็มขัดคาบุโตะจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะเรามีเข็มขัดคาบุโตะจริงๆนะครับเอา เอาอันนี้ละกัน อันนี้คือคาบุโตะแบบเสียงครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนคาบุโตะที่อยู่ในเข็มขัดดีเคดก็จะเป็นเสียงแค่ประมาณแบบนิดเดียวอ่ะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะเพราะว่าแค่การ์ดเนี่ยก็ได้เสียงแทบจะเหมือนต้นฉบับเลยเป็นไงล่ะมันถึงขายดีไงต่อไปนะครับถ้าตามเรื่องนะตามเรื่องก็คือไฟเป็นการ์ดใบต่อมาต่อจากคาบุโตะเนาะนี่การ์ดไฟนะครับผมการ์ดไฟ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่าฮะเสียงแบบเร็วมากเราก็มีเข็มขัดไฟจริงๆให้ดูนะฮะโอเค ไฟนี่เขาต้องกดรหัสนะในเข็มขัดมันก็มีเสียงกดรหัสให้นะครับ Enter กดห้าห้า Enter ครับ แปลงร่าง อ่าเสียงมันจะนานกว่าแน่นอนนะครับการ์ดใบต่อไปที่ดีเคดใช้ก็คือก็คือเอ่อฮิบิกินะครับฮิบิกิซึ่งของเล่นแปลงร่างฮิบิกิผมไม่มีนะครับที่ไม่มีไม่ใช่เพราะว่าไม่ชอบนะฮะที่ไม่มีเพราะว่ามันหายากนั่นเองนะฮะผมก็ค่อนข้างชอบฮิบิกิเหมือนกันนะฮะบางคนเขาไม่ค่อยชอบนะฮะแต่ผมโอเคนะไม่แย่แล้วดูก็โอเคด้วยนะครับ อู้ เสียงครบนะผมว่าเสียงฮิบิกินี้ถือว่าให้มา เยี่ยมเลยนะครับ
響アタックライド攻撃ボーレカ
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนแน่นอนนะฮะ และต่อไปผมก็จะเล่นการ์ดสุ่มๆแล้วนะฮะ ชอบเบลดนะ เบลดนี่มันเท่นะครับผม
変身。仮面ライドブレイ
แต่ถ้าความสนุก เอ่อ เดนโอคงสนุกกว่า แต่ว่าผม ให้เบลดเรื่องความเท่ แค่เนี้ย <laughs> เออ เข็มขัดเบลดผมก็มีนะฮะ แต่ว่าฝุ่นเกาะขี้เกียจหยิบออกมาจากกล่องด้วย อ่ะ เบลด แค่นี้พอนะครับ แล้วถ้าใครอยากดูการ์ดดีเคทแบบ ห้าสิบ กว่าใบนะฮะ เยอะมากเลยนะฮะ ไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ ทำไว้ดีมาก โอ้ ตั้งใจทำมากคลิปนั้นนะฮะ ซึ่งลูกเล่นของการ์ดพวกเนี้ยในคลิปนั้นเนี่ย ก็จะเหมือนกับในกล่องนี้เป๊ะเลยนะครับ ผมไปย้อนดูได้นะฮะ ตั้งใจทำมากคลิปนั้นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe นะฮะใน YouTube นะ แล้วก็ follow ไอ จี follow TikTok กันก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม มาคุยกันใน ไอ จี ได้นะฮะ วันนี้ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย